สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการที่นี่สมุทรสาครกันอีกแล้วนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมารู้เรื่องราวดีๆต่างๆในจังหวัดสมุทรสาครของเราให้มากขึ้น กับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านของเราค่ะ สถานที่ต่างๆที่น่าสนใจ รวมถึงบุคคลอันเป็นตัวอย่างที่จะนำแนวคิดมาประยุกต์ใช้กับเราได้นะคะถ้าหากพูดถึงกีฬามวยไทยค่ะ หลายคนนะคะก็ต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี ถือเป็นกีฬาที่ผู้เล่นนะคะสามารถนำมาใช้ป้องกันตัวได้ในชีวิตจริงค่ะ และเป็นกีฬาที่คนไทยนะคะในสมัยก่อนให้ความนิยมอย่างมากชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งในจังหวัดสมุทรสาครของเราเองนะคะก็มีศูนย์ฝึกกีฬามวยไทยด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนจะเป็นที่ไหนและมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง ติดตามรับชมพร้อมกันค่ะกับรายการที่นี่สมุทรสาครสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับสถานที่ฝึกซ้อมเกี่ยวกับกีฬามวยนะครับแห่งใหม่นะครับ อยู่ที่ในส่วนของหมู่บ้านมหาชัยวิลล่านะครับที่ศูนย์ฝึกแห่งนี้นะครับชื่อว่าศูนย์ฝึกกีฬามหาชัยวิลล่าครับเป็นสถานที่ที่นำเยาวชนเข้ามาในส่วนของพัฒนาศักยภาพทางด้านกีฬามวยนะครับและมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้เด็กๆเยาวชนเหล่านี้ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับ ผู้ที่ให้คำตอบเกี่ยวกับศูนย์ฝึกแห่งนี้ได้นะครับอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับคือครูโน่นะครับสวัสดีครับครูโน่ครับ
สวัสดีครับ
รบกวนคุณโน่ช่วย บอกในส่วนของตัวตนของตนเองหน่อยครับ
ครับผมผมเองนะครับชื่อจริงนายกิติชัยสายสนครับหรือที่เด็กๆเรียกกันคูโน่ครับผม ผมมี อาชีพเดิม
ครับ
ครับผม เอ่อเป็นพนักงานบริษัทครับผม แต
แล้วเข้ามาทาง่ด้านมวยยังไงครับคุณโน่
คือประวัติจริงๆคือเป็นคนชอบมวยอยู่แล้วเป็นนักมวยตอนเด็กๆซึ่งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
ครับ ฮะตอนนั้นฉายาอะไรครับคุณ
เป็น ตอนนั้นใช้เพชรอีสานใต้สบุญนาคซึ่งบ้านตัวเองนี่มีค่ายมวยอยู่แล้วครับผมเป็นสบุญนาค
ครับ
เพราะฉะนั้นคือมันซึมซับ คือซึมซับในเรื่องของกลิ่นน้ำมันมวยแล้วก็มาทำงานปุ๊บในมหาชัย ก็ เกิดประกายอยากจะ ชกมวยใหม่แต่โดย สุขภาพของตัวเอง
ครับ
ครับผมไม่ไหวแล้วจึงจึง นำความสามารถตัวเองที่มีนี่ มาเผยแพร่ให้กับเด็กแต่ว่าไม่มีสถานที่
ครับ
ครับผม จึง ได้ที่เช่าของตัวเองหน้าบ้านนะครับก็เริ่มแรกเลย ก็คือครับจากจุดนั้น
จากจุดจุดนั้นแต่ถามนิดนึงผมย้อนกลับไปครับคุณโน่ครับ
ครับผม
กรณีที่ว่าของของคุณโน่เองต่อยมวยมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ทำไมถึง ในในส่วนของเขาเรียกว่าการการเรียกต่อต่อก้าวของมวยเนี่ยมันก็ต้องขึ้นไปเป็น
ครับ
step ของทำไมถึงพลิกผันตนเองเข้ามาทำงานในรูปแบบเขาเรียกว่าพนักงานพนักงานโรงงาน
ครับผม
เป็นเพราะอะไรครับในจุดนั้น
ช่วงนั้น กำลัง ถือว่า ก้าวมวยกำลังดีเลยครับผมแต่ว่า อุบัติเหตุ
ครับ
ก็ได้รับอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์ก็ขาหัก
ครับ
ซึ่ง การชกมวยมันต้อง มีการปะทะ
ครับ
ครับผมก็เลยหยุดชกไป
อ๋อก็แสดงว่าจริงๆในส่วนของร่างกายมีความสำคัญมากจริงๆของคุโน่เองเนี่ยจะขึ้นในระดับอาชีพแล้ว
ครับผม ครับผมแล้วครับ
แต่ประสบอุบัติเหตุทางด้านเขาเรียกว่า รถจักรยานยนต์
ครับผม
แต่ในส่วนนั้นก็ไม่ได้ย่อท้อใช่ไหมครับ
ไม่ย่อท้อครับเพราะว่าใจเรามันใจรักมวยอยู่แล้วครับผมก็มาทำงานที่มหาชัยคือตัวเองศึกษาศึกษาพร้อมกับชกมวยด้วยช่วงนั้นครับผมก็มาจบไอ้ปวสคือ ช่างอุตสาหกรรม
ครับ
ครับผมก็ได้มาทำงานที่มหาชัย ประจวบเหมาะที่มหาชัยเป็นเมืองมวยคือชื่อเสียงดังมากครับผมดังมากเลย
ครับ
ก็มาเห็นเวทีอ้อมน้อยก็ได้ไปดูที่อ้อมน้อยแล้วก็ช่วงนั้นมาที่นี่เป็น เวทีมวยมหาชัยวิลล่ากำลังดังครับผมก็ได้มาเจอ
ครับ
แล้วก็ได้ทำนักมวยมาชกครับผมก็คืออยู่หน้าบ้านตัวเอง
ตอนแรกตอนแรกคือปั้นนักมวยในส่วนของหน้าบ้านตัวเองคือเช่าสถานที่เพื่อ
พนักงาน ครับครับเช่าสถานที่
เพื่อทำเขาเรียกว่าค่ายมวยเล็กๆ
ครับเล็ก
รับเยาวชนเข้ามาฝึกซ้อม
ๆครับผม
แล้วในส่วนของที่มาที่ไปของศูนย์ฝึกแห่งนี้ครับได้มายังไงครับคุณโน่
ที่ ที่มาที่ไปของศูนย์ฝึกตรงนี้ คือรุ่นแรกเลยที่ผมทราบประวัติมาใช่ไหมครับคือจำเป็นรุ่นรุ่นมาแล้วโททางคุณนฤทธิ์สิงหวังชา
ครับ
ซึ่งท่านเป็น ผู้จัดการเรื่องเรื่องมวยโลกท่านเป็นผู้สนับสนุน เรื่องมวยไทยทุกอย่างท่านเป็นผู้บริหารของบ้านมหาชัยวิลล่าซึ่งท่านแต่งแต่งตั้งหรือก่อตั้งตรงนี้มาเมื่อปีสามสามครับผม
ครับ ครับ ของผู้บริหารเขาเขาว่างเว้น
ครับครับ ครับว่างเว้นไป
ก็เลยในส่วนของสถานที่ก็เลยว่างอยู่
ว่างอยู่ครับผมก็ได้ได้ความอนุเคราะห์จาก เฮียชัยคือผู้บริหารมูลที่ ธารน้ำใจสมุทรสาครครับผมครับครับผมท่านไปเห็น เห็นในความตั้งใจของเราที่ซ้อมเด็กๆเป็นเป็นลานดินคือหน้าบ้านครับผมท่านก็เลยชักชวน ครับให้ มาทำสถานที่ตรงนี้คือมาช่วยกันปรับปรุงใหม่แล้วก็ วางแผนระบบงานว่า อยากให้ตรงนี้เป็นศูนย์ฝึกจริงๆขึ้นมาครับผม
คืออย่างที่เห็นด้านหลังนี้ที่เขาเรียกว่ากำลังซ้อมนี่ยังปั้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 งนี่เยาวชนที่ณขณะนี้ที่ในส่วนของศูนย์ฝึกแห่งนี้กำลังดำเนินการอยู่ใช่ไหม
ครับผม ครับผมตอนนี้คือเด็กๆชุดนี้เป็นเป็นชุดแรกเป็นชุดแรกก็ว่าได้ครับผม
ครับ
ก็จะมี เด็กที่ ลูกหลานของ คนโรงงานยังก็ว่าได้ครับผมเป็นลูกหลานของคนโรงงานที่มาทำงานซึ่งที่นี่เป็นอุตสาหกรรมใช่ไหมครับก็พ่อแม่
ครับ
ก็จะนำบุตรมาเรียนที่นี่ครับผมก็เราก็ช่วยส่งเสริม
ไป คืออย่างกรณีที่ว่าเด็กๆอะที่เราเห็นในการเขาเรียกว่า เขาเรียกสรรหาเด็กเพื่อเข้ามาในส่วนฝึกมวยเนี่ย
ครับผม
เพื่อแล้วมาอยู่กับเราเนี่ยยากไหมครับคุณโน่ถามตรง
ยากมากครับเพราะเด็กส่วนใหญ่จะไปติดเรื่องการเล่นเกมส่วนใหญ่เลย คือชักชวนนี่ เด็กจะมาได้ไม่ไม่ไม่ถึงสองวัน ครับก็จะมีอาการที่ไม่ชอบตรงนี้เพราะว่าเขาเขาซึมซับมามาเริ่มแรกก็คือ ดิจิตอล
ครับ
ครับนี่คือโรงเรียนซึมซับให้แล้วมาหนึ่งแต่เขาไม่ใช้ในทางผิด สอง ชอบในเรื่องของฟุตบอล
ครับเพราะเป็นกีฬาที่กำลังโด่งดังอยู่
อืม โด่งดังมากครับผมแต่ฟุตบอลนี่เด็กๆส่วนใหญ่โอกาสที่จะไปฝึกซ้อมแล้วก็โรงเรียนที่สอนน้อยมากและมีค่าใช้จ่าย เด็ก ที่รักกีฬามวย ส่วนใหญ่จะผู้ปกครองที่ชอบ แล้วก็เอามาฝาก
อืม
ครับผมมาฝากแล้วก็ เราก็เริ่มหัดพื้นฐานให้
เรื่องนี้ถามนิดนึงตรงที่ว่าพอที่นี่เริ่มก่อตั้งเป็นศูนย์ฝึกกีฬามหาชัยวิลล่าเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
การบริหารจัดการเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือในส่วนของเยาวชนที่เข้ามาเข้ามาเขาเรียกว่าเล่นกีฬา
ครับ
แต่หลักๆที่จริงๆในส่วนของการสนับสนุนนี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยใช่ไหม
ครับผมเป็นสิ่งสำคัญมากของเราตอนนี้ คือขาดผู้สนับสนุน ที่ที่มาช่วยในเรื่องของกีฬามวยนี่โดยตรงตอนนี้ยังครับเพราะว่า จะมีแค่ที่ปรึกษา นะครับผมที่มาช่วยหลายๆท่านคือพ่อผู้ปกครองที่นำเด็กมามาฝึก
ครับ
ในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็วิชามวยการป้องกันตัว
อือฮึ
ครับผมมาช่วยในการจัดการตรงนี้อยู่ เนื่องจากของเรานี่เพิ่งเริ่มต้นได้ เดือนเศษๆครับผม
ครับ
ครับผม
ถ้าในจุดๆนี้อย่างจริงๆอ่ะผมถามว่า ของคุณโอเองเนี่ยพอเข้ามาเขาเรียกว่าจะตั้งเป็น ศูนย์ฝึกกีฬาปุ๊บ
ครับ
step แรกคือเขาเรียกว่าลงค่าใช้จ่ายเอง แล้วคาดหวังอะไรถึงเกี่ยวกับเยาวชนที่เห็นข้างหลังนี้บ้าง
ผมคาดหวังบอกตรงๆคาดหวังสูงมาก สูงในเรื่องของว่า เพราะว่าเอามาจากตัวเองที่มีความตั้งใจสูงอยากได้แชมป์เวทีมาตรฐานอยากชกราชดำเนินอยากชกลุมพินีแต่เนื่องจากตัวเอง เกิดประสบการณ์ประสบอุบัติเหตุครับแล้วก็ขาดโอกาสตรงนี้
ครับ
ผมก็เลยหวังว่าเด็กชุดนี้ที่ผมฝึกสอนนี่จะขึ้นเวทีมาตรฐานให้ให้เห็นแล้วก็ได้นำวิชามวยตรงนี้ ไปต่อยอดของการศึกษา เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทางมหาลัยหลายๆแห่งเขาต้อนรับเรื่องนักกีฬา ของจังหวัดแล้วก็ต่อยอดจนถึงนักกีฬามหาลัยครับผมอยากให้เด็กตรงนี้
ครับ อย่างที่เห็นนี่น้องๆเขากำลังซ้อมอยู่
ครับผม
อย่างนี้จริงๆเขาอายุเท่าไหร่
คนนี้อายุ สิบสองปีครับ
อย่างถ้าก้าวแรกของที่น้องคนนี้ครับ
ครับ
ที่กำลังซ้อมอยู่เนี่ย เห็นแบบเตะขนาดนี้ได้เนี่ยขึ้นเวทีมาแล้วใช่ไหม
ครับ คนนี้ขึ้นเวทีมาแล้วชกมาตั้งแต่อายุ เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ
ครับผม
แสดงว่าคุณโน่นี่ปั้นน้องคนนี้มาตั้งแต่ตอนเขาเจ็ดขวบห้าปีกว่าเลย จริงในส่วนของการทำมวยเนี่ยทำคนเดียวไม่ได้
ถูกต้องครับ
ต้องอาศัยทั้งหลายๆอย่างในส่วนของไม่ว่าครูฝึก
ครูฝึก
เอ่อเขาเรียกว่าผู้ที่ทำการปฏิคมก็คือว่าในส่วนของดูแลสถานที่ทั้งหมดรวมกับในส่วนของติดต่อประสานงานเนี่ย
ครับ ครับ
เอ่อของที่นี่อ่ะ ดึงกันมายังไงครับ
ที่นี่เลยจุดเริ่มต้นคือความตั้งใจและความใจรักของแต่ละคนผมบอกได้เลยว่า ใจรัก ทางพ่อ ของนักมวยทุกคนจะมาช่วยกันเองโดยใจรักเพราะว่าเขาเห็นเรื่องของความตั้งใจของเราที่ว่าเป็นพนักงานบริษัทแต่หลังเลิกงาน มีใจมาสอนเด็ก ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมตัวแล้วก็เราก็มาคัดสรรแต่ละคนว่าใครมีความสามารถในด้านไหนบ้างครับผมแล้วก็มาจ่ายงานแล้วก็มาวางระบบกัน
อย่างถ้าเป็นเยาวชนเนี่ยกว่าจะเป็นทางมวยกว่าจะขึ้นเวทีเพื่อไปเขาเรียกว่าไปประชันกันได้หรือไปแข่งขันได้เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาการฝึกซ้อมขนาดไหน
ครับ เตรียมตัวเดือนหนึ่ง หลักๆเลยเดือนหนึ่งเลยครับ
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเต็ม
ครับเต็มๆเลยแล้วก็เดือนหนึ่งเราต้องมาวัดชี้ผลของสุขภาพด้วย ครับก็คือจะมีการเทรน การจับเป้าคือคือนี่ตัวหลักก่อนที่จะขึ้นต่อย
ๆครับ ครับ
ถ้ายืนระยะในการต่อยเป้าล่อตรงนี้ได้ หกยก
ครับ
สามารถขึ้นชกได้เลยครับ
ครับ
เพราะว่ามวยกติกาเด็กจะต่อยสองพักสองเด็ก กลุ่มนี้จะเป็นชกแค่สามยก ครับผมเด็กสามยกก็คือต่อยสองพักสองแต่ซ้อมเราจะซ้อมกันที่ห้ายกถึงหกยก
อืม
ครับผมเพื่อเพื่อเพื่อกำลัง เรา limit เราสูงกว่า
ครับ
ครับผม
เห็นว่าในส่วนของการก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี แล้วอย่างที่ทราบในส่วนของค่ายมวยแห่งนี้ก็รับในส่วนของเขาเรียกว่า บุคคลอาเซียนเข้ามาด้วย
ครับผมครับเรารับเรารับ ฝึกให้หมดขอให้มีใจรักในด้านมวยแล้วก็เราเองก็ต้องการที่จะเผยแพร่ของวิชามวยไทยอยู่แล้วครับผมอย่างเดี๋ยวนี้มา วินนี่ครับวิน นี่วินครับผมเป็นชาวต่างชาติ
อ๋อก็คือ คือเขาเขาเกิดที่นี่
ครับผมมามาที่นี่เกิดที่นี่มี เอ่อจอก็เกิดที่นี่สวัสดีครับนี่ครับ นี่ก็ชาวต่างชาติครับผม
อ๋อ คือมาฝึกมวย
ฝึกมวย ฝึกมวย
หนึ่งหลักๆของเขามาฝึกเนี่ยเขาต้องการขึ้นเวทีในการแข่งขันหรือเขาฝึกมาเพื่อแบบให้ร่างกายแข็งแรงหรือว่ายังไงครับ
ครับผมทางทางนี้ อยาก สุขภาพเขาครับผมก็เลยมาหัด
อือฮึ
หัดให้แล้วก็เป็นมวยเพื่อเพื่อสุขภาพด้วยเพราะสุขภาพเขาไม่ค่อยดีครับผมเรื่องท้อง
อืม อย่างของของพี่คนนี้ก็เตรียมตัวขึ้นชกเหมือนกัน
ขึ้นชกเหมือนกันครับครั้งนี้แต่ ฝึก ใช้ได้แล้ว
อืม พอปุ๊บก็คือส่งเข้าเขาเรียกสนามแข่งขันได้
ครับผมได้
อย่างปัจจุบันนี้เขาเรียกว่านักมวยที่อยู่ใน ในค่ายเนี่ย
ครับ
มี ไปต่อยเวทีไหนบ้างนะครับคุณโนด
ช่วงช่วงเรา เราเริ่มต้นเนาะครับเนาะก็คือ
ครับ
ยังเดินสายรอบนอกแต่จะมีที่ที่ต่อยเวทีหลักได้จะมีคนนี้ ครับผม มังกรแดง มังกรแดงนี่ต่อยหกสิบไฟแล้วคือกระดูกได้คนนี้เตรียมเข้าเวทีจิตเมืองนนท์ ก็คือเป็นเวทีมาตรฐานของของคุณอ้วนเมืองนนท์ตอนนี้ครับที่ที่ทำมวยดีมาก
อืม
ท่านท่านสนับสนุนอยู่ในเรื่องของรายการมวย
อืม
แล้วก็จะมีท่านนี้
ครับ
คือชกเวทีมาตรฐานลุมพินีราชดำเนินแล้วก็จิตเมืองนนท์ ครับผมที่สามารถเข้าได้แล้ว
ในจุดนี้ที่เราเห็นก็เป็นส่วนของการล่อเป้าคือทุกคนสามารถผลัดเปลี่ยนกันได้
ผลัดเปลี่ยนกันได้
คือไม่ใช่ว่ามีหน้าที่ชกคือชกอย่างเดียวต่างคนต่างช่วยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทรนเนอร์แต่ละกัน
ครับผม เทรนเนอร์ ครับผม
คือกันและกันได้
ได้หมดเลยทุกคน
อ๋อนี่ส่วนของการล่อเป้าแต่ในส่วนของเขาเรียกว่าการ การการเขาเรียกว่าการฝึกสอนที่เนี่ยมีอะไรอีกครับผมอยากให้คุณโนพาไปแนะนำให้เห็น
อ่าครับผมจะมีฝึกสอนเรื่องการออกกำลังกายให้กับประชาชนทั่วไปก็คือเด็กๆผู้หญิง
ครับ
อ่าครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม
เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็คือในส่วนของที่น้องๆเยาวชน เข้ามาเขาเรียกว่ามาออกกำลังกาย
ครับผม ออกกำลังกายในในวิชามวยก็ว่าได้วิชามวยให้สุขภาพ
ไม่จำเป็นต้องมาถึงขั้นแบบเขาเรียกว่าต่อยอาชีพ
ครับผมมาได้ที่นี่ต้อนรับเสมอครับ
อย่างในการเข้าเข้ามาเนี่ยในส่วนของถ้าเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพเนี่ยก็จะมีส่วนของเขาเรียกว่าครูมวยมา
อ่าครูมวยครับผมจะมีครูมวยรองรับให้เรียบร้อย
มาสอนให้
ทางด้านทักษะมวยพื้นฐานเราให้หมดพร้อมกับ ได้ออกกำลังกายไปในตัวแล้วก็วิชาป้องกันตัวได้ด้วย
อย่างอย่างลักษณะนี้ก็คือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรครับครู ที่สอนให้ให้น้องๆเขา
เอ่อ นี่เขาเรียกว่าเดินเดินมวยนะครับเดินมวยพื้นฐานก็คือการออกอาวุธหมัดเท้าเข้าศอกครบนี่คือพื้นฐานมวยเลย แม้กระทั่งเด็กที่มาหัดใหม่ก็ต้องเดินแบบนี้ได้ ประชาชนทั่วไปที่จะมาซ้อมก็คือต้องสอนพื้นฐานตรงนี้ให้ได้ก่อนครับผมก็คือมันได้ทั้งทักษะแล้วก็ ร่างกายเรา
หนึ่งเขาเรียกว่า ออกกำลังกายทุกส่วนด้วยกีฬามวย
ครับผม
เรียนรู้จดจำในส่วนของท่วงท่า
ครับผม
แล้วก็ได้ได้ออกทุกส่วนสัตว์
ครับผม
อย่างนี้ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่น้องๆเข้าเข้ามาในส่วนของการฝึก
ครับผม
ลักษณะนี้จะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้คือของเราจะเหมือนกับว่าเราช่วยกันเนาะก็คือชั่วโมงละห้าสิบบาท
อืม
ครับผมคือ ศูนย์ฝึกที่นี่จะจะจะรับแค่ช่วงพื้นฐาน หลังจากพื้นฐานที่เป็นสเต็ปมวยทุกอย่างแล้ว เราจะไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
ครับผมเราจะมาช่วยกันมากกว่าเราใช้คำว่าช่วยกันมากกว่าครับผม
คือในส่วนของเขาเรียกค่าชั่วโมงก็คือเป็นแค่ในส่วนของแค่เรียกว่าค่าน้ำค่าไฟ
เป็น ค่าน้ำไฟครับผม
อ๋อมาช่วยๆกันในส่วนก็เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายในส่วนของการดูแลของของที่ศูนย์แห่งนี้ก็รู้ๆอยู่ว่าในเมื่อในส่วนของนักกีฬา
ครับ ครับ ครับ
เยอะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะตามไปด้วย
เยอะตามไปด้วยครับผม
ส่วนที่เข้ามาในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของผู้ปกครองเข้าให้การสนับสนุนรวมถึงพ่อแม่
ครับ ครับพ่อมาเด็ก
ที่สนับสนุนให้ลูกเขาเรียกว่ารักกีฬามวย
ครับผมนักกีฬามวย
อย่างอนาคตในส่วนของที่ศูนย์แห่งนี้จะมีการพัฒนาทางด้านไหนครับครู
ของผมที่ มีความคาดหวังไว้หรือที่คุยกันไว้แล้วครับผมยัง
ครับ
ยังยังวางรูปแบบยัง ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะแต่ว่า คือผมอยากให้เด็กๆเยาวชนชุดนี้มาเป็นเขาเรียกว่าชุดเริ่มต้นคือชุดแรก ที่สามารถเรียนรู้วิชามวยจากจากทางด้านของครูมวยไปแล้ว ก็จะเป็นชุดของครูฝึกต่อไปคือเป็นชุดครูฝึกหญิงเพื่อต้อนรับ
ครับ
เยาวชนที่เป็นผู้หญิงคือของเราจะขาดเรื่องของครูฝึกหญิงครับผมก็เลย อยากฝึกชุดน้องๆชุดแรกตรงนี้มาเป็นครูฝึกอีกอีกทอดหนึ่งเป็นวิชามวยต่อไปแล้วก็เป็นรุ่นรุ่นรุ่นครับผม
อย่างถ้าในส่วนของอย่างที่เห็นลักษณะนี้
ครับ
ของศูนย์ฝึกแห่งนี้ยังขาดอะไรครับ
ของเรายังขาดหลักๆเลยขาดผู้สนับสนุนครับแล้วก็เพราะว่าที่นี่เป็นเป็นศูนย์ฝึกเขาเรียกว่ามีอายุที่นานมาแล้วแล้วก็ อุปกรณ์มวยค่อนข้าง จะขาดแคลนเรื่องชำรุดแล้วก็ สองก็จะเป็นเรื่องของ ค่าใช้จ่ายของเด็กๆที่ที่ น้ำมันมวยค่าน้ำแต่ละวันครับผม นี่คือปัญหาที่ที่ที่เราตอนนี้ประสบอยู่
ก็คือจริงๆในส่วนของเขาเรียกว่าค่ากินอยู่
ครับผม
อันเนื่องจากว่าเราเขาเรียกว่ารับภาระในส่วนของบุตรหลานเข้ามาดูแล
ครับผม
ก็ในส่วนของแม่พูดตรงๆก็คือในค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมีอยู่แล้วในส่วนของเขาเรียกอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึก
ครับ ครับ ครับผม
ทางศูนย์ฝึกนี้ต้อง support
ครับผม
เองแต่ก็ยังขาดเขาเรียกทางด้านปัจจัยแล้วก็หนึ่งในผู้สนับสนุนแล้วก็
ครับ ครับ
ถ้าเห็นในส่วนของเยาวชนต้องการให้เขาเติบโตแล้วเป็นชื่อเสียงให้จังหวัด
ครับผม
ก็สามารถเข้ามาสนับสนุนได้
สนับสนุนได้ในช่วงนี้ครับผมเพราะเราตอนนี้เรามีผู้สนับสนุนสถานที่ ก็คือคุณนฤทธิ์สิงหวังชาครับผมแล้วก็เฮียชัยคือวุฒิชัยชุ่มวิชาประธานบริหารมูลนิธิทานน้ำใจคือท่านจะ
ครับ
support เรื่องเรื่องการช่วยเหลือด้าน คือแต่ท่านก็ เข้าใจท่านอยู่ครับครับผมว่าท่านช่วยเต็มร้อยตอนนี้ยังไม่ได้ครับผมเพราะว่าเราต้องดูฝีมือของการทำงานก่อนครับผม
อย่างที่เห็นด้านหลังนี้ครับน้องๆกำลังเขาเรียกว่าฝึกฝึกซ้อมอยู่จริงๆในส่วนของกีฬาเขาเรียกว่าการฝึกฝึกมวยที่เนี่ย
ครับผม
สามารถต่อยอดไปได้ในเขาเรียกว่าการเล่นกีฬาอย่างอื่นได้ที่เริ่มต้นจากเยาวชนอย่างลักษณะนี้คือเราเริ่มต้นจากเขาให้เป็นมวยไทย
ครับผม ครับผม
เขาสามารถต่อยอดไปเป็นกีฬาอะไรได้อีกครับ
เป็นมวยสากลครับแล้วก็ตอนนี้มีเรื่องเทควันโดกับปัญจศีลัตคือทาง กกทการกีฬาของประเทศไทยได้ได้เอื้อเฟื้อนะครับคือคือจะสนับสนุนเด็กชุดนี้ ไป ของเรื่องกีฬาอื่นก็คือ คล้ายๆกันมันสามารถ balance กันไปได้ครับผม
อ๋อจริงๆก็คือเยาวชนที่เขาเรียกว่าเริ่มต้นอยากจากเขาเรียกว่า ฝึกกีฬาจริงๆเริ่มต้นจากมวยไทยมาก่อนก็ได้
ครับผมมวยไทยมาก่อนครับผม
คือรากฐานจะได้แน่นกว่าที่จะไปเริ่มในส่วนของถ้าเกิดเริ่มเทควันโดก็เริ่มเทควันโดโดยตรงแต่ว่าปัญหาคือพื้นฐานเขาจะไม่แน่นเท่ามวยไทยเนื่องจากว่าในการฝึกการการฝึกการสอนนี่จะจะแบบเน้นขั้นพื้นฐานเป็นระดับหนึ่งก่อน
ครับผม ครับ ครับ ไม่แท่ง ครับผมยืนพื้นของมวยได้แน่นกว่า
อืม
ครับผม ก็เทควันโด การออกอาวุธการใช้อาวุธจะคล้ายกัน
ครับ
ครับผมแต่พื้นฐานของกีฬาชุดนี้จะเป็นของเรื่องขา
ครับ
คือมาตรฐานการเดินมวยครับผม
ก็แสดงว่าน้องที่เป็นลักษณะมวยไทยตั้งแต่เยาวชนนี้ถ้าเกิดว่าจะเบนเข็มในส่วนของมวยสากลสมัครเล่นก็ได้
ครับ
คือไปกีฬาทางด้านไหนก็ได้
ครับผม
อ๋อได้ได้เห็นนะครับในส่วนของด้านหลังนี้อนาคตก็อาจจะเป็นในส่วนของเขาเรียกตัวแทนทีมชาติหรือในส่วนของเขาเรียกว่าแชมป์ระดับประเทศ
ครับผม ครับ
ได้เห็นในส่วนของการฝึกซ้อมของเยาวชนขนาดนี้แล้ว ความภาคภูมิใจของครูโน่มีอะไรบ้างครับ
ของผมผมภูมิใจ อันดับแรกเลยที่เป็น คนไทยแล้วก็มีวิชามวยไทยติดตัวครับผมแล้วก็ ส่วนนี้เราได้ส่งเสริมเยาวชนนะครับให้มีวิชามวยไทยติดตัวแล้วก็ เป็นวิชาที่ช่วยในเรื่องของออกกำลังกายสุขภาพแล้วก็ต่อยอดให้เด็กๆได้ เป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬาเยาวชนที่มีอนาคตในในวันข้างหน้าได้ครับผม
อืม
ครับผม
เท่านี้ก็เด็กๆก็ ไม่ว่าไม่ใช่ว่าทำเพื่อตนเองแต่ทำให้ในส่วนของเยาวชนที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครของเรารวมถึงที่สามารถต่อยอดไประดับประเทศได้
ครับผม ครับ ครับผม
แค่นี้ก็เป็นส่วนของความภูมิใจของครูแล้ว
ภูมิใจของผมแล้วครับผม
จริงๆว่าศิลปะมันก็ไม่ได้สูญหายเพียงแต่ว่าเราต้องอนุรักษ์กันไว้
ครับ
สุดท้ายนี้ครับอยากให้ครูโน่ช่วยฝากถึงคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับศูนย์ฝึกกีฬามหาชัยวิลล่าแห่งนี้หน่อยครับ
ครับผมผมขอฝากในเรื่องของ ศูนย์ฝึกนะครับตอนนี้ เรามีแล้วสมุทรสาครของเราครับผมอยากให้เยาวชน ลูกหลาน ที่ สนใจนะครับในด้านเรื่องกีฬามวยมวยไทยเรานี่แหละก็คือสามารถต่อยอดไปได้ไกลสามารถช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายครับสุขภาพแล้วก็ของเราที่นี่นะครับ ห้าโมงถึงสองทุ่มครับผมมาได้เลย
ครับ
ยินดีต้อนรับเสมอครับผม
ทุกวันนะครับครู
ทุกวันครับผม ทุกวันครับ
ห้าโมงห้าโมงสองทุ่มนี่สามารถมาฝึกสอนไอ้ฝึกซ้อมได้เลย
ครับผมมาได้เลยครับผมยินดีต้อนรับ
อย่างถ้าเกิดว่าที่ศูนย์ฝึกแห่งนี้นะครับอยู่ที่ไหนครับแล้วก็จะติดต่อได้ยังไงครับครู
ครับผมตอนที่สถานที่ตั้งนะครับมาได้ที่หมู่บ้านมหาชัยวิลล่าซอยสิบห้านะครับ แล้วก็ติดต่อได้ที่ Facebook ก็คือ ที่เพจศูนย์ฝึกกีฬามหาชัยวิลล่าสมุทรสาครครับผมแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สามครับเก้า เก้า เจ็ดครับผมสามแปดหนึ่งเจ็ดครับผมติดต่อผมได้โดยตรงครับผมสอบถามได้แล้วก็
ก็โทรมาสอบได้ หรือก็เข้าสามารถเข้าไปเยี่ยมชมในส่วนของ Facebook
ครับผมของ
มาพูดคุยกันก่อนก็ได้
ได้ครับผม
ว่าในส่วนของเยาวชนเหมือนกับผู้ปกครองสนใจ
ครับผม
ว่าเยาวชนเขามีพื้นฐานลักษณะใดสามารถดำเนินการอย่างไรได้บ้างก็มาพูดคุยกันก่อนก็ได้หรือโทรมาสอบถามก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมได้เลยครับ
โอ้โห
ยินดีครับ
และนี่ครับในส่วนของศูนย์ฝึกนะครับที่เป็นในส่วนของการส่งเสริมเยาวชนนะครับให้ห่างไกลกับยาเสพติดนะครับกับศูนย์ฝึกมหาชัยวิลล่าแห่งนี้นะครับ
ครับผม
ที่เขาเรียกว่าปั้นเยาวชนจากดินให้เป็นดาวครับวันนี้ต้องขอบคุณครูโน่เป็นอย่างมากนะครับที่เราเยี่ยมชมในศูนย์ฝึกแห่งนี้และรับทราบถึงวัตถุประสงค์และก็แนวทางหลักๆนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ
ขอบพระคุณครับ
ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ฝึกกันเล่นๆเลยนะคะ เพราะเด็กๆที่เข้ามาเล่นก็ได้ทั้งการออกกำลังกาย การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แถมยังได้วิชาป้องกันตัวติดตัวไปด้วยนะคะ น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ กับศูนย์ฝึกกีฬามหาชัยวิลล่า เรื่องราวต่างๆของจังหวัดสมุทรสาครของเรายังไม่จบค่ะ ยังมีอีกมากมายนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ค้นหา ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามกับเราได้ที่นี่สมุทรสาครค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ มีข้อติชม หรือว่าอยากจะแนะนำรายการนะคะ ก็สามารถส่งเข้ามาได้ค่ะ ตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างนี้สำหรับวันนี้นะคะ ตูและรายการที่นี่สมุทรสาคร ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
โอเคได้ครับ
ใครโทรมา
เปล่าจ้ะเปล่า
ชีส ชีส ชีส
เปลี่ยนน้ำหอมใหม่เหรอ หอมจัง
เรานี่ ทำอะไรอ่ะ
เปล่าไม่ทำอะไร ไปดูหนังกัน
ดูหนังทำไมไม่ปิดโทรศัพท์มือถืออ่ะ
โลกแห่งเทคโนโลยีที่คุณสัมผัสได้ ไอมี่